คุณเปรมชัยคุณทักษิณสังคมถามหามาตรฐานความยุติธรรมของเมืองไทย
น่า
นะครับหลังจากที่ทางกรมราชทัณฑ์เนี่ยนะครับต้องลดโทษวันปล่อยตัวเจ้าสัวเปรมชัยเมื่อวานนี้นะครับซึ่งก็พ้นโทษจริงๆเนี่ยวันที่7ธันวาคมปี66ก็คือปีนี้นะครับ
อืม
กระแสสังคมเนี่ยนะครับก็ถามนะครับว่าเหมาะสมแล้วหรือที่ปล่อยตัวแถมไม่ใส่กำไล EM ด้วยนะครับตอนนี้เนี่ยกรมราชทัณฑ์เนี่ยก็ออกมาชี้แจงครับโดยให้เหตุผลนะฮะว่าที่คุณเปรมชัยเนี่ยได้ลดวันที่ต้องโทษเนี่ยนะครับเพราะมีคุณสมบัติเข้าเกณฑ์พักโทษครับ
อืม ใช่เป็นนักโทษชั้นหนึ่ง
ชั้นดี
ชั้นหนึ่งชั้นดีอ่ะคือปฏิบัติตัวดีเวลาอยู่ในนั้นน่ะอันนี้ไม่เคยเข้าไปนะแต่มีคนเล่าให้ฟังอืม
ใช่ ครับใครเล่าให้พี่ฟังเหรอครับ
ไม่มีเพื่อน
เพื่อน
เล่าให้ฟัง
อ๋อแล้วเนื่องจากนี้นะครับคุณเปรมชัยเนี่ยได้มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพนะครับตรงบริเวณข้อเท้านะครับเคยถูกคว้านเนื้อตายนะครับ เนื่องจากอาการเบาหวานถ้าเกิดในครอบครัวใครมีคนเป็นเบาหวานเนี่ยเวลาจะตรวจก็ต้องคว้านนะครับแล้วถ้าเกิดเป็นแผลเนี่ยมันจะลุกลามเนาะคนเป็นเบาหวานมันจะหายยากนะครับก็ใส่กำไล EM
อืม อืม กำไรเอ็ม
มันจะเกิดการเสียดสีนะครับทำให้เกิดบาดแผลรุนแรงขึ้นนะครับจะเป็นอุปสรรคต่อการรักษาในกรณีฉุกเฉิน
ค่ะ
นะครับ
อืม
คณะอนุกรรมการมีมตินะครับเห็นควรไม่ให้ใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ติดตามตัว EM แต่ว่าจะต้องมารายงานตัวนะครับภายใต้เงื่อนไขคุมประพฤตินะครับจนกว่าจะครบกำหนดโทษจริงๆนะจ๊ะ
อีกด้านหนึ่งของสังคมก็ยกกรณีของพี่ยุทธสรยุทธของเราเนี่ยนะสุทธนาจินดาที่ได้รับการปล่อยตัวแต่ยังไม่ใช่การพ้นโทษ
พี่ยุทธนะครับ
อ่าฮะ
เป็นการพักโทษจากเหตุพิเศษเมื่อออกจากเรือนจำต้องสวมกำไล EM ตอนนั้นพี่ยุทธก็สวมมาเป็นระยะเวลา2 ปี 4 เดือนและต้องรายงานตัวกับกรมควบคุมความประพฤติตามกำหนดจนกว่าจะพ้นโทษนะครับ
ใช่ ครับ
ซึ่งในช่วงการคุมขังในเรือนจำพี่ยุทธก็ประพฤติตัวดี
อืม
ตื่นเช้ามาทำอะไรเสร็จก็มานั่งอ่านข่าวให้คนข้างในฟัง
ใช่ใช่ใช่เหมือนในหนังเลยนะ
ใช่มันต้องประพฤติตัวดีๆถ้าประพฤติตัวดีๆเนี่ยเป็นผู้ต้องหาชั้นดีเนี่ยเขาก็จะลดโทษก็จะออกเร็ว
อืม
ก็คือทำประโยชน์ให้กับคนในกรม
ใช่
ค่ะ
ราชทัณฑ์น่ะเนาะ
ใช่ วางตัวด้วยไม่ใช่ไปตีกับคนนู้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยแบบไม่ผ่านบางคนก็ไม่ผ่านอะไรอย่างเงี้ยก็เลยลดกันเร็ว
ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง